ชื่อป้านุ้ยนางทองเริ่มจันทรมีอายุห้าสิบสามปีค่ะ มาค้าขายอยู่ตรงปากซอยผูกจิตเขาเรียกกันว่าบ่อนไก่แต่ก่อนก็คือเป็นสนามมวยมวยลุมพินี สวนลุมไนท์พลาซ่าแต่ก่อนดังมาก มันมีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ของสินค้าแบบโอท็อปบ้าง หลายๆอย่างนะ ป้าขายตรงนี้มายี่สิบสองปี ให้ให้อะไรหลายๆอย่างนะมันเป็นทั้งครูมันเป็นทั้งสิ่งที่เลี้ยงหล่อเลี้ยงชีวิตเราและครอบครัวแปดสิบห้าค่ะข้าวกี่ห่อคะ ตอนเช้าก็จะเป็นแกงถุงถุงละยี่สิบบาท น้ำพริกผักต้มน้ำพริกก็ถุงละสิบบาท ผักห้าบาทปลาแดดเดียวตัวละสิบบาทไก่ยี่สิบมีอาหารหลายประเภทที่สำหรับในกลุ่มของคนจนในเมือง สำหรับคนงานที่เนี่ย หนึ่งคนก็จะอยู่ที่ประมาณสองมื้อซึ่งสองมื้อกับข้าวก็ต้องสามอย่าง ต่อข้าวสี่ถุง ก็สองมื้อ แกงสามถุงก็หกสิบ ข้าวสามถุงก็สามสิบอยู่ได้ทั้งวัน มื้อเย็นเขาก็กลับไปกินที่ ที่ห้องเขา เราก็ได้เช้ากับเที่ยง ลูกค้ามันเปลี่ยนกลุ่มก็ส่วนมากก็คนงานมั่งรปภมั่งแม่บ้านมั่งก็ทั่วไปไปทำงานเช้าก็แวะซื้ออย่างเงี้ย จะมีพม่าแล้วก็มีไทยใหญ่แล้วก็เขมรแล้วก็คนไทย
อาหารราคาถูก กับ แรงงาน เกี่ยวกันยังไงครับ
ก็สำคัญอยากให้ขึ้นมันต้องประหยัดสุดๆนะ วันหนึ่งก็ค่ากินค่าอยู่ค่ารถสามร้อยบาท ตอนเช้าซื้อซื้อแล้วร้อยร้อยห้าสิบ ตอนเย็นก็ซื้อห้าสิบสามร้อยกว่าบาทนะก็เหลืออยู่ห้าสิบบาท
ครับ
มันก็ดีนะคะสำหรับคนที่ประหยัดเป็น
ฝากแกงไปกินหน่อยหยิบไป อ่าอ่า จ้ะ หยิบไปสองถุงก็ได้ นั่นนี่หยิบไปไก่ทอดเหลืออยู่สองชิ้นหยิบไป เออ เอาไป เอาไปเลยโอเคนั่นแหละ ที่บ้านยากจน ต้องดิ้นรนจำได้ตั้งแต่อายุสิบสาม สิบสี่นี่ทำงานตลอด ไม่มีอะไรเลย ตอนเข้าบ้านลุงใหม่ๆอ่ะมีจานอยู่สองใบสังกะสีช้อนสังกะสีสีเขียวอยู่สองอันหมอนข้างดำๆใบเดียว แค่นั้นเอง
กับข้าวถุงหนึ่งห้าบาทใช่ไหมผมก็ต้องผ่ากลางกินให้ได้สองมื้อเช้าเที่ยงตอนเย็นอีกห้าบาท สิบบาทต้องต้องอยู่ให้ได้ก็เลยนึกถึงตอนที่ว่าปัจจุบันเดี๋ยวนี้ พนักงานหรือคนงานอะไรก็ช่างเข้ามาหาเงินก็เหมือนเหมือนเราตอนที่ว่าลำบากมา ก็เลยเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน
ป้านุ้ยเองก็ไม่ได้ปฏิเสธความเจริญใช่ไหม
ไม่ได้ปฏิเสธค่ะ แต่ว่าเราจะอยู่ยังไงให้ได้กับความเจริญแค่นั้นเอง
ตอนนี้เหมือนนับถอยหลังไหมหรือจริงๆเรารู้สึกว่านับถอยหลังเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่หรือนับถอยหลังเพื่อจะสิ้นสุด
อะไรมันจะเกิดเราห้ามไม่ได้ ฉะนั้นการอยู่ยังไงให้มีความสุขแค่นั้นเอง ต้องรอดูอีกแหละว่าอนาคตมันจะไปได้สวยหรูขนาดไหนสำหรับเราในกลุ่มคนจนที่อยู่ในเมือง
ครับ
เขาจะบีบเราออกไปอยู่ในลักษณะไหนวิถีชีวิตเราจะเปลี่ยนไปแบบไหนต้องรอดูค่ะ